ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูวีโก้นะครับวีโก้อยากใส่กระบะรีโว่นะครับ จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ดูเมื่อยกใส่แล้วนะครับ ดูใหญ่ไปเลยนะครับ กระบะใหญ่มากนะครับของรีโว่นะครับ หัวเก๋งวีโก้นี่เล็กไปเลยนะครับ กระบะรีโว่นี่ใหญ่มากนะครับ กว้างนะครับ อันนี้เป็นมือสองถอดนะครับ แต่ว่าเป็นมือสองเกรด เอ สวยมากนะครับ คือรถออกจากศูนย์ก็เขาก็ถอดเลยนะครับ สวยมาก ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ สภาพดีมากไม่มีตำหนิเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ เมื่อ วีโก้อยากใส่กระบะรีโว่นะครับ ก็คือคอถังนะครับ นี่คอถังน้ำมัน อันนี้เป็นของวีโก้นะครับ เป็นของวีโก้ คอถังน้ำมันเนี่ยเราจะต้องเอามายืดออกประมาณสามเซนนะครับ อันนี้ยืดแล้วนะครับ ยืดประมาณสามเซนนะครับ เนื่องจากกระบะรีโว่เนี่ยมันจะกว้างกว่า มันจะใหญ่กว่าของวีโก้นะครับจำเป็นต้องยืดออกสามเซนนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับ อย่างอื่น พวกรูน็อตนะครับ ก็ตรงรุ่นเลยนะครับ รูน็อตก็ใส่ได้นะครับ รูน็อตกระบะตรงเลยนะครับ อันนี้เป็นสายดึงน้ำมันนะครับ สายดึงฝาถังน้ำมันนะครับ สายดึงเนี่ยก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ หัวดึงตัวเนี้ย หัวล็อกฝาถังน้ำมันเนี่ยก็ใส่ของรีโวได้เลยนะครับ ถอดของวีโก้มาใส่ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ เช็ดสีเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ พวกไฟท้ายพวกระบบไฟเนี่ยก็ ตัดปลั๊กของเดิมมานะครับ แล้วก็มาต่อกับไฟท้ายรีโวได้เลยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ยุ่งยาก ใส่ง่ายๆนะครับ กระบะรูน็อตลงทุกตัวนะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ โอเคครับผม รบกวนขวากดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้รับชมคลิปดีๆเกี่ยวกับรถต่อไปนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ